สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอัปเดตนะครับ ตึกสีชมพูอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสามชุก นี่นะโรงพยาบาลสามชุกไปสัก400 เมตรนี่เอง วันนี้นะครับ อัปเดตเหลืออยู่2คูหานะ อะไรยาย
มาฟังนี่เหรอ
เดี๋ยวดิให้ดูบรรยากาศก่อน นี่วันนี้ฝนตกในกลางร่มรีวิวด้วย มาถึงปุ๊บฝนตกปั๊บนะครับ แดดแรงอยู่เมื่อเช้าเนี่ย เดี๋ยวข้ามไปหายายก่อน อันนี้หลายๆคนคงจำได้นะครับ ที่รีวิวไปว่ามันมีพื้นที่ข้างหลังด้วย แต่ตอนนี้ เหลือแต่ ตึกอย่างเดียวละพื้นที่ด้านหลังไม่มีละนะครับ ก็เหลือตึกละ2.5 ล้านเหลืออยู่2คูหานะ2คูหา
เองก็ไปคุยกับคนเดียวเนาะ ยายก็อยากออกกล้องสิ
ฮะ
ยายอยากออกกล้อง
เดี๋ยว
เอออยากดังอยากดัง
แค่นี้ยังดังไม่พออ่ะ
ไม่เอาไม่พอ
<laughs> ไปดูภายในกันข้างนอกมันอยู่นานไม่ได้นะครับ ตึก 3ชั้นนะ3ชั้นนะ
ทำไมอ่ะ เออ
ธนาคารประเมินอยู่ที่3.5 ล้าน แต่เราขายแค่2.5 ล้าน
เอาขายขาดทุนไปเลย
ขาดทุนกำไร
เออ
โอ้กำไรเป็นล้านเลยเหรอเดี๋ยวให้ดูภายในเนี่ย นี่ เหลือล็อกนี้31 ตารางวา
อ่า
แล้วก็ล็อกนี้26 ตารางวา
อ่า
หมดแล้วหมดเลย ราคานี้ไม่มีอีกแล้ว
เดี๋ยวสองล็อกสุดท้าย
ใช่ ดูข้างใน
นี่เปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรได้เลยนะเนี่ย
เปิดกิจการอ่ะ
เออ
เพราะว่าด้านข้างๆนี้เขาก็จะมาขายปุ๋ยขายยาละ
อืม
เปิดเป็นกิจการร้านค้าซ่อมรถแต่ซ่อมรถไม่ได้พื้นที่จอดรถไม่มี
อ่ารถจักรยานยนต์ไงหนอ
เปิดทำธุรกิจอะไรก็ได้ นี่ดูในครัวนี่ อย่างกว้างอ่ะ
อืม
นี่
อาจจะดูสายฝนนี่น่ะเห็นไหม
พื้นที่ข้างหลังนี่ตอนแรก นี่ตอนนี้ข้างหลังเขาไม่ได้ขายแล้วนะ นี่นะ
ดูฝนตกเลย
โอ้แล้วดูฝนดิ โอ้ จะได้ข้างหลังแต่โอเคนะตึก3ชั้นไม่ใช่น้อยๆนะ
แล้วราคาเนาะ
ฮะ
2.5 ล้านไม่ได้แพงเลย
ถูกกว่าที่ดินเปล่าอีก เนี่ย ไปดูข้างบนไหมล่ะ
ข้างล่างห้องน้ำป่ะ
ห้องน้ำใหญ่นะครับโครงสร้างแบบแปลนกู้ธนาคารได้เลยนะครับได้ ถ้าใครกู้ 100% ก็นื่นเลยครับ
ห้องน้ำใต้บันไดถือว่ากว้างอยู่นะ
3.5 ล้านคัทเอาท์ไฟไม่ได้เอาขึ้น เนี่ย นี่ทำเลมันดีด้วยนะครับห่างจากโรงพยาบาลสามชุกแค่400 เมตรเอง ออกไปขวามือเนี่ยก็จะเป็นตลาด100 ปีประมาณสักตีไปสัก1 กิโลอ่ะกลมๆเลย ดูบรรยากาศดูทำเล นี่ถ้าได้ห้องริมมันก็ได้เงินที่เยอะกว่า นะไอ้ล็อกติดกันก็หรือใครจะเอา2คูหาก็ได้นะ กว้างเนาะต้องทำธุรกิจเชิงพาณิชย์อ่ะถ้าอยู่ที่พักอาศัยไม่เหมาะ ถ้าที่พักอาศัยไม่เหมาะเลย เหมาะแหละถ้าเกิด แหมถ้าที่พักอาศัยไปซื้อบ้านจัดสรรบ้านอะไรดีกว่านะอันนี้มันเสียดายทำเลไม่ใช่อะไรหรอกถ้าที่พักอาศัยอย่างเดียวอ่ะ
อ่าใช่
มันก็เสียดายทำเลมันค้าขายทำธุรกิจได้ เปิดร้านแอร์ร้าน ไฟติดแล้วเนี่ยห้องน้ำก็เหมือนทั่วไปแล้วอาคารพาณิชย์ทั่วไป เนี่ย โอ้ขึ้นบนไหม
ขึ้นไปดิ
ไหนๆก็มาแล้วนะ
อืม อุ้ยบันไดนี่หัวกว้างเลยนะ
ว่างดิไม่ใช่บันไดลิงอ่ะ
เออ
ดูข้างบนนี่ ห้องน้ำมีอีกนะ3 ห้องนอน นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องอีกห้องนึงชั้น2นะครับ ชั้น2นี่เปิดเข้าไป กว้างไหม
กว้าง
ก็ดูทำเล เห็นถนนเลย
อืม
เนี่ย เห็นไหมนี่ชั้น2นะ
ไม่มีแอร์แถมไม่มีเฟอร์แถมนะ
ติดระเบียงกันนกพิราบเข้าไอ้กันนกพิราบออกด้วย
อืม ไม่ใช่คันเข้า
เนี่ย
อ๋อ
สบายเลยเนี่ย ที่ตากผ้าไม่ต้องกลัวยายจะมาขโมยชุดชั้นในเลย
<laughs> ไม่หายอ่ะ ไม่หายอ่ะ
เอายายก็ไม่มีใส่นะ
อ๋อ
ไปดูชั้น3กัน ไหนๆก็มาแล้วยายไม่เปิดไฟให้หมดเลย เดี๋ยวผมเปิดไฟแป๊บนึงนะครับ นี่ให้มืดอยู่ได้ อันนั้นเป็นห้องอะไร เปิดไปดูให้หมด อันนี้เป็นห้องโอ้โห เฮ้ย
ห้องนอนยังห้องได้
ห้องซักล้าง นี่ไง
เออ
ห้องซักล้างครับ แล้วดูบ้านคนดิ เต็มเลยอ่ะ ดูอันนี้ด้านหลังนะ ดูดิ เป็นชุมชนใหญ่เลยครับนี่ดูพื้นที่ข้างหลังมันจะได้นะ
อืม
โอ้โหดู นี่ห้องซักล้างนี่ตั้งเครื่องซักผ้าอยู่ตรงนี้
เอาสบายเลย
ก็ดูเนี่ยตากผ้าตากชั้นนี้ได้หมดเลย
หรือทำครัวมันนี่อ่ะ
ก็ได้นะ
เนาะ
ทำได้หมดเลย
เออ
ไปดูชั้น3กัน เปิดไฟให้ยัง
ยังไม่ได้เปิด
เนี่ยค่าตัวจ่ายก็เต็มราคา
<laughs> ในงานไม่ได้เรื่องเนี้ย
ก็ดูชั้น3ก็ดูกว้างมาก ราคา2.5 ล้านท่านได้ตึก3ชั้นน่ะแล้วติดทำเลดีด้วยใกล้โรงพยาบาลใกล้ตลาดร้อยปีสามชุกด้วยนะ โอ้โห ดู นกพิราบมันเข้าไม่ได้เพราะตีตะแกรงหมดเลย บ้านคนเต็มหมดเลย ไปดูห้องนู้น3ห้องนอน3ห้องน้ำห้องน้ำมีทุกชั้น
ทุกนั้น
ไปดูห้องนี้
ห้องนี้จะเหมือนห้องห้าป่ะดูดิ
เหมือนกันหมด
อ๋อ
นี่ดู โอ้โหตึกโครงสร้างแข็งแรงนะครับ ก็ดูทำเลนะ เนี่ย โอเคมากเลยครับ
ยิ่งสูงยิ่งสวย
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
ไม่หนาวแล้วสวย
ใช่
มองเห็นได้ไกล
โอ้ราคานี้โอเคมาก2.5 ล้านเองแลกกับทำเลใกล้ตลาดใกล้โรงพยาบาลอยู่ในแหล่งชุมชนติดถนนเส้นหลักเดินทางง่ายสะดวกสบาย ห่างจากเส้น340แค่1 กิโลเท่านั้น
1 กิโลได้ โลกว่า
ตีไปกิโลกว่า
กิโลกว่า
มันต้องวิ่งผ่านตลาดนัดตลาดร้อยปีด้วย
ใช่
มาดูบันไดความกว้าง ตึกได้มาตรฐานทุกอย่างนะครับลองมาดูแบบได้ยื่นกู้ได้3.5 ล้านจริงๆไม่ได้กรอก ถ้าท่านเครดิตดีๆนะ โอ้ยปกติเขาจะมี2 ชั้น2 ชั้นครึ่งแต่นี้3 ชั้นเต็มๆ3 ห้องนอน3 ห้องน้ำเลยนะ บวกกับทำเลดีๆอีก โอ้โห นี่จอดรถได้สบายเลย เนี่ยทำธุรกิจพาณิชย์การค้าได้หมดเลยนะครับอย่างที่บอกถ้าซื้อเดินที่พักอาศัยอย่างเดียวอ่ะเสียดายหรือจะทำเป็นห้องเช่าก็ได้นะครับทำเป็นหอพักให้เช่าก็ได้ แต่มันต้องกั้นเยอะต้องลงทุนอีกเยอะ
อืม
โอเคไหมยาย
โอ้เหนื่อยวะ
ไป แล้วฝนตก เราออกไปปิดข้างนอกไม่ได้ละ
ก็ฝากด้วยนะ เหลือ2 คูหานะ
ของผู้หา 31แต่ราคาเท่ากัน
31 กับ 26
โอเคไปละ บ๊ายบาย